อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวโจ้เหมือนเดิมครับ รอบดึกครับ มื้อนี้ทีมงานเพิ่นเอา อ่าจุจีมาให้ครับท่านปลัดเบครับ นี่ครับ จุจีนะครับมึงมึงไกลๆนะเอาไฟมาส่องหน่อยนะ กำลังเอาขี้ออกนะครับ มาซอยกันเอาขี้ออกนะมะมาซอยกันเอาขี้ออกนะ โอ้โหเนี่ยบ่ได้เอาขี้ออกนะครับเอาแต่เอาแต่ปีกมันออกซื่อๆเนี่ยครับ นี่ครับ โมเมนตีซ้อนนะครับมันนี่จุดจี <laughs> เหมือนเดิมครับเถียงนาบ่าวโจ้ครับผม วันนี้เฮากินจุดจีกันนะครับ เห็นปะ ก็ มือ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  ต้องเอาปีกมันออกเพราะว่าผมขังไว้นี่มือที่สองแล้วครับ เพราะว่าไอ เอาน้ำเพิ่นมานั่นเพิ่นว่าให้ขังไว้ก่อนจักสองมื้อเนาะบ่ต้องเอาขี้ออกเลยเด้ มันจะขี้ออกเองครับ เฮาก็มาเอาแต่ปีกมันออกเฮาก็ ขั่วใส่น้ำมันอ่อนๆ รสชาติเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องถามครับสุดยอดเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับเวลาเวลาขั่วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงขั่วนะครับผม สวัสดีครับตอนนี้เอาเขียวก่อน <laughs> ไปแล้วครับผมสวัสดีครับนะครับผม หลังจากเขาเอาปีกออกแล้วครับ แต่เขาเอาไว้จากสองคืนเนี่ย ขี้สิบ่เหลือเลยนะครับนี่เขาเขาเอาเอา ปีกออกแล้วเขาก็จะทอดในกระทะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสร้างให้มึง มันก่อนนี่ <laughs> ถ้าพูดได้มากครับ สายอีสานอินดี้อินดี้สิฮู้แล้วว่ารสชาติจุจีมัน มันสุดยอดนี่นะ บอกเลยนะถ้าคนมักเด้ ถ้าคนบ่มักก็จะว่ากันนะครับนี่ครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยวถ้าเบิ่งผมจะเอาลงกระทะนะครับ อย่าว่ากันเด้อ น้ำมันไปนิดนึงนะครับ เพื่อความกลมกล่อม อันนี้จะเสียใจสีมาเด้อผู้ใดมากบ่มากก็อย่าว่ากัน อยู่ให้อยู่หน้ามือนะครับคำแน่เหมือนครับมือนี้มาแต่ลงสไลเดอร์ครับ เอาใส่เข้าไป มาแต่ทำงานครับมัน เอาเข้าไป มองให้เป็นอาหารนะครับอืม อืม อืม มองให้เป็นอาหารเด้อมองให้เป็นอาหารเด้อ อย่าไปซีเรียส อืม รสดีน้ำ รสดีดี เติมรสดีนะครับ คน คน กล่องมันใส่ด้วยครับ คนใส่เกลือไปแล้ว นะครับหลังจากที่เราขัวมาระยะหนึ่งนะน่าจะได้ที่แล้วนะ ขัวมาโดยประมาณน่าจะได้ที่แล้ว ชิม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 ถือไว้ถือไว้ ชิมชิมก่อนชิมก่อน อืม ครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซอสก่อนข้างใน ฝาเขียวฝาเขียวเติมนิดนึง อ่า เด็ดการ มายกมายกมาเลย ครับเบิ่ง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  เอาพี่เอาพี่ นี่ เตรียมจานไว้แล้ว เหลือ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  นี่ครับ นี่ เหลือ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 โอ้โหจานใหญ่นะครับ โอเคหลุดแล้วพอละ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดมาก โอเค เอาเบิร์ดเอาเบิร์ดเอา นี่ครับเป็นอาหารที่ผมมักที่สุด งานผมขี้โม้เลย เอาสเต็กกับพิซซ่ามาแลกกับบ่ยอมผมบอกเลยผมตรงนะแต่แต่คนมักเนาะ นะครับ อืมฟังเสียงก่อน ฟินแห้ง เลยครับผมมาเยี่ยมกันเด้อ นะครับ เถียงนาบ่าวโจ้ที่เดิม ครับ มือของแก่น้ำนิดหน่อย มาเด้อพี่กัดเถียงนาบ่าวโจ้ครับผมตอนนี้เลยครับ โอ้ยหลังจากเมื่อยมาเบิดมือมานี่อาการร้อน มากินขั่วจุจีโอ้ยมีแห้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวจับมันนะ จับกล้องนะเราจะกินให้เพิ่นเบิ่ง เอาเฉพาะช่วงหนานะ แต่งตัวบ่สุภาพครับ เห็นไหมจุจี
มืดแรง
มันย้อนแสงป่ะ
อืม
ก็ยัง อืม น้องขึ้นครับผม อืมเอาครับมา อืม ตบน้ำเก๊กฮวยครับ เออโอเคไปแล้วสวัสดีครับ